สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วมาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลเจลีกคาวาซากิฟรอนตาเล่เสมอโชนันเบเบเล่ไป1-1 เกียวโตแซงกาเอาชนะด้าน FC โตเกียวไป2-0 โยโกฮาม่า FC นะครับพ่ายกับทางด้านคาชิมะแอตเลอร์ไป1-3 ทางด้านนิงาตะนะครับเสมอคอนโซเล่ซัปโปโรไป2-2 วิสเซอร์โกเบเอาชนะกัมบะโอซาก้าไป4-0 ซากันโตสุเอาชนะนาโกย่าแกมปัสไป1-0 อาวิบาฟุกุโอกะเอาชนะคาชิวะเรโซไป1-0 และอุระเรดไดมอนด์เอาชนะเซเรโซโอซาก้าไป2-1 สรุปตารางคะแนนในส่วนของเจลีก อันดับ 1 ยังเป็นโกเบครับ3นัด9แต้มตามด้วยอันดับ2มารินอส3นัด7แต้มอันดับที่3คาชิมะแอนเลอร์3นัด6แต้มอันดับที่4อาวิป้า3นัด6แต้มอันดับที่5นาโกย่า3นัด6แต้มอันดับที่6โชนันเบเมเล่3นัด5แต้มอันดับที่7นิงาตะ3นัด5แต้มอันดับที่8ฟอนตาเล่3นัด4แต้มอันดับที่9เป็น FC โตเกียว3นัด4แต้มอันดับที่10ซากันโตสุ3นัด4แต้ม11เกียวโตเซงก้า3นัด3แต้ม12อุระเรดไดมอนด์3นัด3แต้ม13คาชิวะเรโซ3นัด2แต้ม14ซานเฮเฟ่ฮิโรชิมา3นัด2แต้ม15ซัปโปโร3นัด2แต้ม16กัมบะโอซาก้า3นัด2แต้ม17เซเรโซโอซาก้าครับ3นัดมี1แต้มและ18โยโกฮาม่า FC นะครับ3นัดมี1แต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเคลีกอินชอนยูไนเต็ดเสมอแทจอนซิติเซนไป3-3 ชูวอนซิตี้พ่ายกับน่านปอฮังสตีลเลอร์ไป1-2 และแดกู FC เสมอเจจูยูไนเต็ด FC ไป1-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลไทยลีกลีโอเชียงรายพ่ายกับน่านทูแบงคอกยูไนเต็ดไป1-2 ชลบุรี FC เสมอขอนแก่นยูไนเต็ดไป2-2 ราชบุรี FC เสมอสุโขทัย FC ไป1-1 และนครราชสีมามาสด้าเอาชนะด้านลำปาง FC ไป3-0 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลไทยลีก 2 ชัยนาทฮอนบิลพ่ายกับน่านตราด FC ไป1-2 กระบี่ FC พ่ายกับน่านคัตตอมยูไนเต็ดไป0-1 อุดรธานี FC เอาชนะด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป2-1 สมุทรปราการซิตี้เสมอเกษตรศาสตร์ไป0-0 และนครปฐมยูไนเต็ดเสมอนครศรียูไนเต็ดไป1-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะด้านนิวคาสเซิลไป2-0 อาร์เซนอลเอาชนะด้านบอร์นมัธไป3-2 แอสตันวิลล่าเอาชนะด้านคริสตัลพาเลซไป1-0 ไบรตันเอาชนะด้านเวสต์แฮมไป4-0 เชลซีเอาชนะด้านลีดยูไนเต็ดไป1-0 วูฟแฮมตันเอาชนะด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ไป1-0 และเซาท์แฮมตันเอาชนะด้านเลสเตอร์ซิตี้ไป 0 มาดูในส่วนของแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษแบล็กเบิร์นโรเวอร์เอาชนะด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป1-0 คาร์ดิฟเอาชนะด้านบริสตอลซิตี้ไป2-0 แบล็กพูลเสมอเบอร์ลี่ไป0-0 ฮันเดอร์ฟิลด์นะครับพ่ายกับด้านโคเวนทรีไป0-4 ลูตันทาวน์เอาชนะด้านสวอนซีไป1-0 มิดเดิลสโบรเอาชนะด้านเรดดิ้งไป5-0 มิลวอลพ่ายกับทางด้านนอริชซิตี้ไป2-3 ลอตเทอร์แฮมเอาชนะด้านควีนพาร์คไป3-1 ซันเดอร์แลนด์พ่ายกับทางด้านสโต๊กซิตี้ไป1-5 วัตฟอร์ดเสมอเปสตันไป0-0 และวีแกนเสมอเบอร์มิงแฮมไป1-1 มาดูในส่วนของบุนเดสลีกาของเยอรมันยูเนียนเบอร์ลินเสมอโคโลนไป0-0 ไมน์เอาชนะด้านฮอฟเฟนไฮม์ไป1-0 กัสบักเสมอไฟบวกไป0-0 โบคุมพ่ายกับด้านชาลเก้04ไป0-2 เอาบวกเอาชนะด้านแวร์เดอร์เบรเมนไป2-1 และสตุตการ์ดพ่ายกับด้านไบเยิร์นมิวนิกไป1-2 มาดูในส่วนกัลโช่เซเรียบีของอิตาลีปีซ่าเสมอปาเลโมไป1-1 โดยทางด้านของปีซ่านั้นได้ประตูนาทีที่ 86 จากการทำประตูของซาบริลส่วนปาเลโมนั้นได้ประตูนาทีที่ 38 จากการทำประตูของฟรานเชสโก ดิมาเรียโนจบเกมคู่นี้ปีซ่าเสมอปาเลโมไป1-1 คู่ถัดมาครับเรจีน่าพ่ายกับทางด้านปาม่าไป0-1 โดยปาม่านั้นได้ประตูนาทีที่ 68 จากฟังโกวาเกสจบเกมคู่นี้ครับเรจีน่าพ่ายกับทางด้านปาม่าไป0-1 มาดูในส่วนผลฟุตบอลลีกเดอร์ของฝรั่งเศสบอกโดเสมอแซนเอเตียนไป1-1 เถาวันอูเอสเสมอกับทางด้านวาลังเซียนไป1-1 อานซี่พ่ายกับทางด้านเม็ดไป0-3 ปารีส FC พ่ายกับทางด้านเกงกองไป1-2 อาเมียงเอาชนะโป FC ไป1-0 นีออพ่ายกับด้านลอตแดดไป2-3 มัตเตียเอาชนะด้านนิมไป4-2 ดียงเอาชนะด้านเกนนอมบอลฟูดไป1-0 และเลออาฟเอาชนะด้านลาวันลัวไป2-1 มาดูในส่วนของลีกา 2 ของเยอรมันฮัมบูร์กเอาชนะด้านเนินแบกไป3-0 ซานเฮาเซนเสมอโฮเทนคิวไป1-1 ยานเลเคนสเบิร์กพ่ายกับด้านดริเซดอฟไป0-1 และไฮเดนไฮม์เอาชนะด้านดามสตัดไป1-0 มาดูในส่วนของสกอตติชพรีเมียร์ชิพฮาร์ตเอาชนะด้านเซนต์จอห์นสโตนไป3-0 ลิวิงตันพ่ายกับทางด้านฮิเบอร์เนียนไป1-4 กลาสโกเรนเจอร์เอาชนะด้านคิมานอกไป3-1 ลอสเคาน์ตี้พ่ายกับด้านมาเทอร์เวลไป0-2 และดันดียูไนเต็ดพ่ายกับทางด้านอาบดีนไป1-3 23 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ มอร์แคมเสมอโบตันไป0-0 วีคอมเสมอเอ็กเชเตอร์ไป1-1 เชฟเวนเดย์เอาชนะปีเตอร์โบโลไป1-0 พอร์ตเวลเอาชนะมิตันคินดอนไป1-0 พีมัตเอาชนะชาลตันไป2-0 ลิงคอนเอาชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ดไป1-0 อีสวิตเอาชนะเบอร์ตันอัลเบียนไป4-0 ดาร์บี้เสมอชูบิวรี่ไป2-2 เชอร์เนมเอาชนะพีวูดทาวไป1-0 แคมบริดจ์พ่ายกับทางด้านพอร์ตสมัธไป0-1 ปีเตอร์โบโลนะครับเสมอทางด้านบัลลี่นะครับไป0-0 และเอ็กคิงตันนะครับเอาชนะด้านของฟอเรนกรีนไป2-1 มาดูในส่วนของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีมอนซาเอาชนะด้านเอมโปลีไป2-1 อตาลันตาเสมออูดิเนเซ่ไป0-0 และฟิออเรนติน่าเอาชนะด้านเอซีมิลานไป2-1 มาดูในส่วนของลีกเอิงของฝรั่งเศสลองเสมอกับลิวไป1-1 โดยทางด้านลองนั้นได้ประตูขึ้นนำนาทีที่ 41 จากการทำเข้าประตูตัวเองของฟงดี ส่วนทางด้านลิวนะครับได้ประตูนาทีที่ 69 จากการทำประตูของโจนาธานเดวิส จบเกมคู่นี้ครับลองเสมอลิวไป1-1 คู่ถัดมาครับปารีสแซงต์แชร์แมงเอาชนะด้านน้องไป4-2 โดยปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นได้ประตูนาทีที่ 12 จากเลโอเนลเมสซี่ ฮาจิมนะครับนาทีที่ 17 ทำเข้าประตูตัวเองนะครับและดานิลู ปีไลล่านาทีที่ 60 และกิเลียนเอ็มบัปเป้นาทีที่ 92 ส่วนทางด้านน้องนะครับได้ 2 ประตูครับนาทีที่ 31 จากทางด้านของลูโดวิสบาสและอีก นาทีที่ 38 นะครับจากอิกนาติอุสกานาโกจบเกมคู่นี้ครับปารีสแซงต์แชร์แมงเอาชนะด้านน้องไป4-2 มาดูในส่วนของลาลิก้าของสเปน เกตาเฟ่เอาชนะด้านคิโรนาไป3-2 อัลเมเรียพ่ายกับทางด้านบียาริอัลไป0-2 มายอร์กาพ่ายกับทางด้านเอลเช่ไป0-1 และแอตเลติโกมาดริดเอาชนะด้านเซบีย่าไป6-1 มาดูในส่วนของเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์โวเลนดัมเอาชนะด้านเอมเมนไป3-1 เฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเอาชนะด้านโคนิงเกนไป1-0 และทเวนเต้เสมอเฮเลวีนไป3-3 มาปิดท้ายกันด้วยเซกุนด้าลีกาของสเปน ปูกอสพ่ายกับด้านกานาดาไป1-3 โอเอสกาเอาชนะด้านเลบันเต้นะครับไป3-0 เตเลนิเฟ่พ่ายกับด้านเออิบาไป0-1 และมิลันเดสเอาชนะด้านเรอัลโอบิโดไป1-0 โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ